รอง มันก็เกี่ยวข้องกันอีกแหละเกี่ยวกับเรื่องสงฆ์ เพราะว่ามีพระราชบัญญัติที่ทำให้สงฆ์เนี่ย มี สภาสงฆ์ สภาสงฆ์ก็คล้ายๆสภาผู้แทนนั่นแหละมีผู้แทนสงฆ์ จากที่ต่างๆแต่ว่าอย่างหนึ่งในประเทศไทยนั้นท่านผู้ชมก็คงทราบว่าพระในประเทศเกือบส่วนใหญ่เรียกว่าแปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นมหานิกาย ธรรมยุตนิกายนั้นเนี่ยก็จะเป็นนิกายที่อยู่ในกรุงเทพและส่วนหนึ่งในภาคอีสานและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคเหนือก็มีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งคนที่ติดตามเรื่องราวของครูบาศรีวิชัยแล้วก็มีความขัดแย้งกับพระสงฆ์ซึ่งทางสายธรรมยุตด้วยและก็การรวมศูนย์สงฆ์ด้วยเพราะนั้นมันก็มีพรบสงฆ์พรบสงฆ์ในตอนนั้น นะคะก็มีสภาสงฆ์ มีสภาสงฆ์แล้วก็มหาเถรก็คล้ายๆกับครม.ประมาณนั้นอยู่ฝ่ายปกครอง สภาสงฆ์ก็คล้ายๆกับสภาผู้แทน แล้วมาเปลี่ยนอีกทีตอนไหนกระโดดมาเลย สองพันห้าร้อย การปฏิวัติ การทำรัฐประหารที่ตัวเรียกตัวเองว่าเป็นคณะปฏิวัติโดยจอมพลสฤษดิ์ก็ยกเลิกเขียนใหม่ สภาสงฆ์ก็ไม่มี แล้วก็มีแต่เฉพาะปกครองโดยมหาเถร ไม่มีสภาสงฆ์ แล้วก็ที่ถามณบัดนี้เนี่ยที่นั่งในมหาเถรนั้นเนี่ยก็เป็นที่นั่งเท่ากันอันนี้ดิฉันถาม มหาเสถียรนะคะ ก็คือว่าในการปกครองนั้นก็มีที่นั่ง ออยู่ในมหาเถรสายธรรมยุตกับสาย มหานิกายเท่ากัน และเดียนก็ถามว่าปัจจุบันนี้มีปัญหาอะไรไหมบอกไม่มีเลย ไม่มีเลยนะในมหาเถรก็ท่านก็พูดกันเรียกว่าได้ด้วยความเข้าใจดี แต่ว่าเวลาในอดีตที่ผ่านมาดิฉันว่านะ ขณะนี้นะ คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์มีอะไรไปถาม คุณวิษณุเครืองาม เพราะตอนในช่วงยุคที่มีปัญหานั้นเนี่ย คุณวิษณุนี่แหละ นะฮะที่มีการทำให้เกิดตั้งคณะผู้ปฏิบัติราชการแทนสังฆราช ตื้นลึกหนาบางเนี่ยคุณวิษณุเครืองามรู้ นะคะแม้กระทั่งคุณ บรรทูลล่ำซำก็น่าจะรู้เรื่องต่างๆด้วย นะว่ามันมีปัญหาอะไรในที่สุดก็ต้องตั้งผู้ปฏิบัติราชการตั้งสมเด็จเกี่ยว องค์เดียว ก็มีปัญหา ก็มีคนประท้วง ในที่สุดก็ต้องตั้งเป็นคณะอ่ะรวมกันเลย เป็นการนำรวมหมู่ประมาณนั้นน่ะในมหาเถรสมาคม เพราะว่าสมเด็จเกี่ยวก็โดยทั่วไปก็ต้องกล่าวได้ว่าสมเด็จเกี่ยวและคณะผู้ปฏิบัติราชการเนี่ยคือถ้ามหานิกายเนี่ย ยังไม่ได้มีโอกาสเป็นคือมีโอกาสเป็นสังฆราชสั้นๆบ้างจำนวนหนึ่ง แต่ว่าที่เดียนอยากจะพูดอีกทีหนึ่งว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองไหมในสมัยของจอมพลสฤษดิ์นั่นเนี่ยนะก็จับ นะที่ตอนหลังท่านเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์นะก็ที่วัด มหาธาตุนะตอนหลังท่านก็ได้ คืนมา ให้ไปอยู่ที่เขาเรียกว่าติดคุก แต่ท่านก็ไม่ได้สึกท่านก็ครองผ้าขาวอยู่ตลอดก็คือพระพิมลธรรมอ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์ นะเพราะว่าท่านดูเหมือนท่านไปเยี่ยมประเทศต่างๆและรวมทั้งรัสเซีย พระพิมลธรรมวัดมหาธาตุก็อยู่ในสายมหานิกายก็มีโอกาสจะขึ้นคิวเป็นสังฆราชเหมือนกันเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ย ที่พูดมาเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าปัญหาของสงฆ์ กับการเมืองไทยนั้นแยกไม่ออกพม่าเนี่ย รัฐบาลเขาก็ไปถามคณะสงฆ์พม่านะว่าเอาแบบไทยไหม ให้มีพูดตรงๆว่ามีชั้นมียศมีอะไรต่างๆเหล่านี้สงฆ์พม่าบอกไม่เอา ไม่เอาเพราะเขาไม่ต้องการให้รัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของสงฆ์ก็ให้เป็นเรื่องของสงฆ์เพราะนั้นในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้มีการจับพระ ชั้นผู้ใหญ่นะในยุคจอมพลสฤษดิ์ไปติดคุกแล้วก็ออกมา แล้วก็ได้คืนยศแล้วก็ได้เลื่อนขึ้นตามเดิมแต่ว่า ท่านก็ไปติดคุกอยู่หลายปีทีนี้พอกลับมาตรงนี้เนี่ยเดนก็ติดใจในสิ่งที่ พุทธอิสระคือคงมีภาพนะคะ อาเดนก็ขอเตือนมายังรัฐบาล ว่าการที่มีทหาร นะ ไปกับพุทธอิสระ แล้วไปที่ วัดปากน้ำนั่นน่ะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมไม่สวยเลย ไม่สวยเลย นะคะ พุทธพุทธอิสระ นำมวลชนบุกวัดปากน้ำภาษีเจริญถ้ามีภาพนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมก็คงจะเห็นตอนเช้าแล้วประท้วงมติ มหาเถรสมาคม นะกรณีพระธรรมชโยวัดพระธรรมกายไม่ต้องปาราชิก นี้ยังจะไม่ไปก้าวล่วงในรายละเอียดว่าปาราชิกหรือไม่ คุณวิษณุเครืองามนะกรุณาให้ข้อมูลด้วย ในตอนนั้นนะท่านเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกมั้งคะแล้วท่านก็รู้เรื่องดีทั้งหมด นะท่านก็รู้เรื่องดีหลายเรื่องเรื่องของสนธิลิ้มทองกุล นะที่โกรธอะที่ไม่ได้ช่อง สิบเอ็ดทับหนึ่งทับสอง นั่นก็ท่าน แล้วเรื่องนี้ก็ท่านด้วย ท่านรู้เรื่องดีแต่ว่าการทำแล้วก็มีอะไรเอาสักกระเบือเอาอะไรไปเนี่ย นั่นถือว่าแล้วมีทหารเนี่ย นะไปด้วยเนี่ยถืออาวุธไปด้วยเนี่ย มันมันมันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องเลย นะแล้วถามว่า ประชาชนเขาจะคิดอย่างไรไอ้วิธีการทำงานแบบนี้เนี่ย แล้วก็มีการพูดถึงล่วงเกินเถรสมาคม นะนี่ไงบอกว่าเอาดอกไม้จันทน์ธูปเทียน เสื้อผ้ากางเกงในรองเท้าบะหมี่ปลากระป๋องสากกระเบือ ใส่เข่งพลาสติกพร้อมเข้า กระเช้าของบำรุงสุขภาพเงิน หนึ่งพัน บาท มาขอเข้าพบสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ในฐานะประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชแน่นอนท่านอยู่มหานิกาย นะคะ แล้วก็พูดถึงว่า เพื่อเพื่อโดยอ้างถึงแล้วก็มีการเอาสากกระเบือไปอ่ะมันก็ มันก็น่าเกลียดแล้วนี่พระเขาพูดกันอย่างนี้เหรอ ฆราวาสเขายังไม่ทำเลย มีที่ไหนเราพี่น้องประชาชนเอาสากกระเบือไปให้ใครอ่ะมีไหม ไม่มี แล้วถ้าพระเนี่ย ยังพูดไม่รู้เรื่อง ต้องมีทหารคุ้มกันนะมีสากกระเบือเนี่ยไอ้อย่ามาพูดเรื่องความปรองดองเรื่องอะไรในประเทศ พูดได้ไง นะขนาดพระต่อพระยังพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วจะทำให้ ฆราวาสเนี่ยมีปัญหา แล้วถามว่าแล้วทำไมทหารต้องไปคุ้มกัน แล้วดูท่วงทำนองที่ไป คือไม่พอใจมติมสสี่ข้อ นะเกี่ยวกับพระลิขิตของพระญาณสังวรเกี่ยวกับ มติว่าเป็นสิ่ง พระลิขิตนะคะแล้วก็ที่ระบุว่าเจ้าอาวาสปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ วัดธรรมกายไม่ต้องอาบัติปาราชิกจากการยักยอกทรัพย์เพราะคืนทรัพย์นะ แล้วก็ อ้างว่าถ้าสมเด็จพระสังฆราชมีลิขิตกล่าวหา เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่มีมูลจะต้องอาบัติสังฆาทิเศษหรือไม่ แล้วอ้างอีกอย่างหนึ่งนะอ้างว่าเมื่อวันที่ยี่สิบมีแต่กรรมการนะ มหาเถรสายมหานิกายเข้าประชุมเห็นไหมนี่เข้าข่ายทำให้แตกแยกนะ ไม่มีกรรมการสายธรรมยุตเข้าร่วม ก็ถือว่าเอามหานิกายเป็นใหญ่ ไม่สนใจพระธรรมวินัย ขอให้ประชาชนคว่ำบาตรหมอสออย่านิมนต์อย่าใส่บาตรอย่าให้กินอย่าให้ใช้และคว่ำบาตรพระก็ถือว่าไม่ผิด นะ อันนี้นี่อดิฉันว่าหนักนะ ไม่ใช่แต่ท่วงทำนองนะที่เข้าไปแต่ว่าเนื้อหาไม่ใช่ท่วงทำนองประเภทว่าเอาสากกระเบือ เข้าไป แต่ว่ายังพูดถึงเนื้อหาที่หนักหน่วง อ้าง อ้างอย่างนี้มันอ้างทำให้แตกแยกนะ คือดิฉัน คุณต้องเข้าใจนะ เอ๊ะเรียกคุณก็คงไม่ถูกมั้งเป็นพระนะ ไม่รู้จะเรียกอะไรนะ ก็ สงฆ์มหานิกายนี่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าที่นั่งในมหาเถรนะเท่ากันนะ เขาก็อยู่กันพระก็อยู่กันไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้เริ่มมายุเดียนก็ไม่แน่ใจว่าวันนั้นเนี่ย มี สาย นะคะธรรมยุทธ์เข้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วมาบอกให้คว่ำบาตร คุณรู้หรือเปล่า คุณอีกแล้วพุทธอิสระ ในอดีตตอนที่สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย นะตอนนั้นเนี่ยมีธรรมยุทธ์ใหม่ๆเนี่ย มีปัญหากับประชาชนนะแต่ในหลวงรัชกาลที่สามท่านก็ปรามเอาไว้ ในยุคนั้นเนี่ย มีคนนะก็คือแกล้งขนาดเอาข้าวต้มร้อนๆใส่บาตรอะ แล้วจะถือยังไงอะนะบาตรเหล็กด้วย นะคือความจริงก็คงเป็นเจตนาดีของในหลวงรัชกาลที่สี่ ท่านก็คงคือทุก ทุกทุกระยะแม้กระทั่งสมัยพุทธกาล สงฆ์ที่มีปัญหาเนี่ยมันก็มีเยอะ นะมีปัญหามีเยอะแล้วก็ สมเด็จพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าท่านก็มีเทศนาจนกระทั่ง เรียกว่าก็คุยกับคุณหมอสลักธรรมก็เล่าพระไตรปิฎกตรงนี้นะแบ่งกันอ่าน อาจารย์ธิดาไม่ค่อยถนัดอ่านพระไตรปิฎก สักเท่าไหร่ ก็บอกว่าอ้วกแตกอ้วกแตนเลย นะมันก็คือคนที่มีปัญหาเนี่ยมันก็มีปัญหาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ต้องแก้กันไปธรรมยุทธ์เนี่ยเพิ่งเกิดมาทีหลัง ดังนั้นฐานของจำนวนสงฆ์และประชาชนที่ไปวัดนะฮะมหานิกายนั้นมันมีมากกว่าแต่ก็ไม่มีปัญหา มาโดยตลอดและมีการแต่งตั้งสังฆราชอย่างไรชาวพุทธก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันจะมีปัญหาเพราะพุทธอิสระนี่แหละ นะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ยดิฉันก็ขอตั้งข้อสังเกตแล้วก็ค่อยไปขยายความอีกที นะว่าในรายละเอียดก็เป็นหน้าที่ของ เถรสมาคมที่จะต้อง มีคำแถลงออกมา ว่าข้อกล่าวหาเนี่ยที่พุทธอิสระทำนั้นจริงหรือไม่จริงแต่ในส่วนรัฐบาลหรือในส่วนกองทัพ ในช่วงที่เขามาประท้วงรัฐบาลที่แล้วคนก็นินทา ว่ามีทหารดูแลอยู่และภาพนะความใกล้ชิด ระหว่างนายทหารใหญ่กับพุทธอิสระเนี่ย มีอยู่มากมาย นะมันไม่ได้เป็นเรื่องลับ เพราะฉะนั้น ถ้าพุทธอิสระซึ่งเป็นที่นับถือของท่านเนี่ย มาเอาสากกระเบือ ไปให้ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชทหารไทยจะว่ายังไง แถมยังยุแยง นะในปัญหามหานิกายกับธรรมยุทธ์อีก แล้วท่านจะว่ายังไง ท่านบอกไม่ให้ใครมาแดนว่านะอาการนี้หนักกว่าที่คนเข้าไปยืน ประท้วง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ถือหีบบัตรเลือกตั้งหรือโชว์เสื้อ อันนั้นเขายังสุภาพชนนะแต่นี่เป็นสงฆ์นะเอาสากกระเบือไปให้พระสังฆราช ท่านลองคิดดูว่า ถ้ามี อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ต้องเป็นสงฆ์อ่ะเป็นประชาชนเอาสากกระเบือ ไปที่ทำเนียบแล้วจะรู้สึกยังไง นี่เป็นพระสังฆราชนะแล้วคนที่เอาไปให้เนี่ย ก็เป็นพระสงฆ์เหมือนกันถ้ามีทหารคุ้มกัน ดังนั้นเนี่ยประชาชนก็ต้องสงสัยแน่ๆนะว่าที่พุทธอิสระกลางมาก นะก็คงไม่บาปนะที่ว่าพระกลางเนี่ย นะกล้าทำทุกอย่างก่อนหน้านี้ทำตัวเป็นคนกลางมาทำเรื่องพลังงานแล้วไม่สำเร็จถูกโจมตีทั้งสองข้างเลย นะแล้วก็แต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีปตท.จะไปทอดกฐินสักเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ นะแต่มาตอนนี้มาพูดเรื่องปัญหา มหานิกายแสดงความไม่พึงพอใจ ต่อมติของมหาเถร แสดงความไม่พึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่นะของท่านเป็นประธานมหาเถรปฏิบัติหน้าที่ ในนามของพระสังฆราชนะ และนี่เป็นการท้าทายที่ ต่ำช้า นะท่านพูดสุภาพก็ได้ว่าท่านไม่เห็นด้วย กับมติมหาเถรด้วยเรื่องอะไรขนาดเราพวกคนเสื้อแดงและประชาชนทั่วไปเนี่ย เรายังไม่ใช้ท่วงทำนอง และวาจาไอ้นี่ไม่ใช่ hate speech นะ ไม่รู้ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเพราะว่าปกติเขาไม่ทำกัน เป็นการปฏิบัติการเลย เป็นปฏิบัติการของการ ทำให้แตกแยกนะคะแล้วถามว่าปฏิกิริยาในหมู่สงฆ์ดิฉันก็จะพูดอ้างถึงเล็กน้อย นะฮะว่า กลุ่มนักวิชาการหนึ่ง แล้วก็กลุ่มสงฆ์